ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผมสมเกียรติคนพอเพียงนะครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมสวนริมรั้วที่บ้านนะครับก็เออก็มาดูนะครับวันนี้ก็มีต้น หม่อนนะครับออกลูกเป็นบวบนะครับ ก็พามาชมหม่อนออกลูกเป็นบวบครับ พอดีก็ปลูก บวบเอาไว้มันก็เลย ขึ้นที่ร้านไอ้ต้นหม่อนนะครับหม่อนที่ลูกมันกินได้เนี่ยครับหม่อนที่มีลูกนะครับ ก็ เลย พาชมสวน ริมรั้วนะครับพอปลูกเอาไว้ กินพอได้ มีผักกินนะครับผักที่ปลอดสารปลูกไว้กินเองครับ ครับก็พาดู ขนุนอีกต้นหนึ่งนะครับปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ต้นขนุนติดลูกดกอยู่ครับ ต้นเล็กๆครับมีลูกดกครับ แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ครับ ครับตรงนี้ก็เป็นแคนะครับเป็นแคนะครับดอกแคนะครับกินน้ำพริกกินผักได้ครับ ก็วันนี้ก็พาดูนะครับสวน ผักริมรั้วนะครับ ก็ ความพอเพียงก็อยู่ตรงนี้แหละครับมัน ก็มีบ้างนะครับที่เราต้องปลูก เองไว้กินเองบ้างนะครับที่มีของกินอยู่ในบ้านนะครับ ครับ อันนี้ก็จะมี มีกล้วยหอมทองด้วยนะครับ นี่ครับกำลังตกเครือ นะครับ มีกล้วยหอมทองด้วยครับ ปลูกง่ายครับ แต่หน่อเยอะหน่อมันก็ขายได้นะครับ อ่ามาดูตรงนี้นะครับมีกับพื้นดินนี่มีอะไรบ้างโอ้มี มีแตงไทยด้วย ครับ มีฟักทองนะครับแล้วก็เดินดูไปเรื่อยๆครับมี ต้นกระเจี๊ยบนะครับมีกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับปลูกเอาไว้พอได้กินอยู่ครับ มันเริ่มจะติดฝักแล้วครับ ทางนี้ก็จะเป็น มีบวบนะครับ ครับมีกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็ มีบวบครับโอ้มีบวบกำลังติดลูกนะครับติดลูก ลูกครับมีบวบนะครับ ก็ได้กินเก็บกินไปหลายลูกแล้วครับบวบนะครับเอาไปต้มผัดใส่ไข่ แกงเลียงก็ได้นะครับ แล้วก็มาชมเรื่อยๆนะครับ พาชมสวนริมรั้วของที่บ้านนะครับ ก็ปลูกเอาไว้ใช้กินเองนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้ามัน เหลือก็แจกกันกินครับแจกเพื่อนๆหรือว่าถ้าใครได้มานะที่บ้านก็ แบ่งกันกินนะครับ ก็จะมีถั่วฝักยาวด้วยครับแต่ว่า แมงมันลงครับเพลี้ยลงครับ ฝักกันเลยงอๆนะครับ ไม่เป็นไรครับมันปลอดสารครับ มีบวบครับกำลังติดลูกเยอะอยู่ครับหน้าฝนมัน ปลูกอะไรก็พอได้กินนะครับมันก็ติด ผักติด ลูกง่ายอยู่นะครับก็มีดอกแคแคก็ทั้งนี้ต้นนี้ก็มีดอกแคเตี้ยอยู่ต้นหนึ่งครับ ก็ต้มกินกับน้ำพริกได้ครับ นี่นะครับบวบสวนบวบครับ มีไม่กี่ต้นก็กินไม่ทันแล้วครับมีอยู่สองสามต้นนี้ก็กินไม่ทันแล้วนะครับอันนี้ก็ เป็นกระเจี๊ยบนะครับปลูกไว้เป็นแถวนะครับปลูกไว้เป็นแถว อันนี้มันจะเป็นมีแต่ผักริมรั้วนะครับ ก็ปลูกมะพร้าวแซมด้วยครับ ครับตามบริเวณบ้านนะครับนี่ครับพาเดินดูนะครับ มีกล้วยด้วยครับ ตกเครือเล็กๆครับ มีฟักทางนี้มีฟักทองด้วยครับอีกลูกหนึ่งครับ มีฟักทองตรงนี้ก็มีกำลังอันนี้อันนี้ก็ติดลูกอีกลูกหนึ่งนะครับ ครับติดลูกอีกลูกหนึ่งครับ ครับทางนู้นก็มีอีกลูกหนึ่งนะครับ มีอีกลูกหนึ่งมีสองสามลูกนะครับทางนี้ ก็ เอาไว้แกงได้ครับฟักทองนะครับหรือว่าผัดใส่ไข่ใส่หมูอะไรเนี่ยครับ ครับพาเดินพาดูพาชมนะครับ ทางนู้นมีบวบนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับช่องของผมนะครับช่องสมเกียรติคนพอเพียงนะครับ ทุกหนึ่งเสียงนะครับที่กดเข้ามานะครับดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าช่องของผมก็เพิ่งจะมีคนเข้ามาดูมาติดตามแค่เจ็ดสิบ คนอยู่เลยนะครับเข้ามาเห็นมาทีละหนึ่งคนหนึ่งคนนี่ก็ เข้ามานี่ดีใจมากเลยครับก็ฝากนะครับเพื่อนๆช่วยกดกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูช่องหรือว่ามีวิธีหรือแนวคิด แนวทางเดียวกันหรือว่า ชอบนะครับก็ช่วยฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะพาไปดู ต้นมะม่วง อีกต้นหนึ่งนะครับที่ว่าปลูกเป็น มะม่วง ครับก็พาชมมะม่วงต้นหนึ่งครับซื้อต้นมาปลูกนะครับต้นละสองร้อยห้าสิบครับเป็น เขียวสามรสนะครับ ก็ ติดลูกสองสองรอบนี้แล้วครับเพื่อต้นน่าจะซื้อมาอยู่ประมาณสองปีแล้วครับเกือบสองปีครับต้นติดลูกใหญ่มากครับ เขียวสามรสนี่มันจะลูกใหญ่นะครับมันก็เหมือนกับ งามเมืองย่านะครับแต่ทีนี้ว่ามันจะมีสามรสครับแล้วทีนี้ว่ามันก็จะติดลูก สามฤดูนะครับ ติดลูกดกครับติดลูกดีอยู่ครับ ปลูกไว้หน้าข้อไก่เนี่ยครับ ก็มีลูกหลายลูกอยู่ครับ นะครับลูกใหญ่มากเลยครับนี่อันนี้ครับให้ดู กับเปรียบเทียบกับมือผมนะครับ ก็ลูกใหญ่อยู่ครับ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ มีหลายลูกนะครับเนี่ยครับ มีหลายลูกอยู่ครับ ต้นไม่ใหญ่มากต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ ก็ติดหลายลูกอยู่ครับ ข้างบนนู่นก็มีย้อยๆมีดอก นะครับ อันนี้ก็มีอยู่ ครับ ก็ฝาก นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ก็ขอ วันนี้ก็คงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องสมเกียรติคนพอเพียงนะครับ บ๊ายบาย